จ่ายเงินขนาดนี้เนี่ยไม่กลัวโดนเล่นงานในกฎควบคุมทางการเงินเหรอ Financial Fair Play เป็นเพียงแค่เสือกระดาษหรือเปล่า ซามจอร์แดนบอกว่า สิบแปด เดือนหลังจากนี้ ถ้าเชลซียังมีพฤติกรรมในการใช้เงินเหมือนเดิม และไม่สามารถหารายได้เข้ามาเพิ่มเติมได้ ผมเชื่อว่าเชลซีจะไม่รอดจากเงื้อมือของ Financial Fair Play สิ่งที่ท็อดด์ โบลี่กระทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการเสี่ยงดวงว่าเชลซีจะโดนเล่นงานจากกฎควบคุมทางการเงินหรือเปล่า
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับคลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในคำถามก้อนใหญ่ๆครับที่แฟนฟุตบอลนั้นสนใจและสงสัยกันเหลือเกิน เพราะว่านับตั้งแต่เชลซีมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับเจ้าของสโมสรกลายเป็นท็อดด์ โบลี่รวมถึงกลุ่มทุน Clearlake Capital ซึ่งมีเบดัดเอ็กบาลี่นะครับเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยเชลซีใช้จ่ายอย่างมากมายมหาศาลครับนับกันให้เห็นภาพก็คือสามตลาดซื้อขายนักเตะนะครับพวกเขาจ่ายเงินในการซื้อผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้ามามากถึงแปดร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์ครับถ้านับในดีลล่าสุดก็คือในกรณีของโรเมโอลาเวียครับซึ่งโดยเฉพาะซัมเมอร์นี้เนี่ยยังมีอีกหลายชื่อครับที่ตบเท้าเข้ามาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หนึ่งในนั้นแน่นอนครับมอยเซส ไกเซโดซึ่งกลายเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดครับบนหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังอังกฤษแพ็กเกจรวมก็คือหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์นี่ยังไม่นับอีกหลายๆชื่อนะครับนิโคลัสแจ็กสันอักเซลดิซาซีโรเบิร์ตซานเชสคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูหรือแม้กระทั่งในช่วงต้นปีก็ยังมีเอนโซเฟร์นันเดสรวมถึงมิคาโลมูดริก ด้วยตัวเลขดังกล่าวแล้วครับมันจึงถูกพูดถึงในวงกว้างวันนี้ลองมาดูกลยุทธ์กันหน่อยครับว่าเชลซีนั้นมีวิธีการอย่างไรครับในการบริหารจัดการในเรื่องนี้และทำไมพวกเขาถึงเชื่อมั่นว่าตัวเองจะเอาตัวรอดได้จากกฎควบคุมทางการเงินครับ ถ้าเราอธิบายกันง่ายๆนะครับว่าตามกฎของ ยูเอฟ่า นะครับการขาดทุนในระยะเวลาสามฤดูกาลครับต้องมีตัวเลขไม่เกินหกสิบล้านยูโรซึ่งถ้ามองจากสามซีซั่นหลังสุดของเชลซีครับ สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มีการประเมินว่าเชลซีนั้นมีตัวเลขติดลบอยู่ที่ราวๆเก้าสิบล้านยูโรครับหรือประมาณเจ็ดสิบเจ็ดล้านปอนด์ดังนั้นอันดับแรกคือต้องปรับสมดุลของบัญชีก่อนครับทำยังไงให้ตัวเลขติดลบเนี่ยมันน้อยลงขั้นตอนแรกก็คือปล่อยออกครับเราจะเห็นซัมเมอร์นี้เนี่ยโอเคครับขาเข้าเนี่ยมันเข้ามาเยอะแต่เราก็อย่าลืมครับว่าขาออกของเชลซีเนี่ยก็เยอะเช่นกันซึ่งแต่ละคนนั้นนอกจากจะได้ราคาที่เหมาะสมแล้วยังเป็นกลุ่มที่มีค่าเหนื่อยอยู่ในระดับสูงด้วยครับคายฮาร์วาร์ด เมสันเมาท์ มาเตโอโควาซิช รูเบน รอฟตัสชีค คริสเตียนพูริซิช เซซ่า อาสปิเกตา ไคดูคูลิบาลี เอดูอาร์เมนดี้ไล่ไปถึงดาวรุ่งอย่างเอธานเอ็มปาดูโดนปล่อยออกจากทีมหมดเลยครับพอเคาะตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลครับเชลซีได้เม็ดเงินรวมกันมากกว่า สอง องร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนวิธีการทำงานครับ จากที่เคยดึงบรรดานักเตะซูเปอร์สตาร์ค่าตัวแพงๆ big name ซึ่งอยู่ในจุด peak เนี่ยนะฮะพอเปลี่ยนมาถึงยุคของท็อดด์ โบลี่แล้วก็เบดัตเอ็กบาลีนะครับเชลซีพยายามเน้นในการเสริมทัพด้วยกลุ่มผู้เล่นดาวรุ่งครับที่เชื่อว่าจะสามารถยกระดับและพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ ต่อให้จะต้องจ่ายเงินแพงก็ตามในการซื้อตัว ซึ่งก็อย่างที่บอกครับ สาม ตลาดที่ผ่านมาเนี่ยรวมๆแล้ว แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ครับแต่กลยุทธ์มาอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะในจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์เนี่ยเชลซีไม่ได้จ่ายทีเดียวหมดนะครับสิ่งที่พวกเขาทำก็คือเซ็นสัญญากับกลุ่มนักเตะใหม่ในระยะยาวครับ หก ปีบ้าง เจ็ด ปีบ้าง แปด ปีบ้าง แปด ปีบวกออปชั่นอีก หนึ่ง ปีด้วยซ้ำไป อย่างในเคสของไกเซโด และก็ใช้วิธีการลงบัญชีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยตามสัญญาครับ ซึ่งถูกมองว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งในช่องโหว่ของกฎ Financial Fair Play ถ้าคิดเอาง่ายๆครับ อย่างต้นปีที่ผ่านมา Enzo Fernandez หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ ถ้าคิดเอาง่ายๆนะครับ สมมุติว่านักเตะคนหนึ่งครับ ถูกเชลซีซื้อตัวเข้ามาในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ด้วยสัญญา ห้า ปี พวกเขาสามารถเฉลี่ยในการลงบัญชีค่าใช้จ่ายให้ครบ ห้า ปีได้ครับ ห้าสิบ หาร ห้า ก็คือ สิบ ล้าน หนึ่ง ปีก็ลงเป็นรายจ่ายในการซื้อนักเตะคนนี้เนี่ย สิบ ล้านปอนด์ให้ครบ ห้า ปี หรือต่อให้บวกกับค่าเหนื่อยครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจอีกหนึ่งกลยุทธ์ อย่างที่บอกครับ นอกจากเปลี่ยนวิธีการซื้อนักเตะมาเป็นกลุ่มดาวรุ่ง ต่อให้จ่ายราคาแพงก็ตาม แต่หวังว่าจะมีระยะเวลาการใช้งานที่ยาวนาน ส่วนค่าเหนื่อยก็พยายามจ่ายให้อยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้ครับ ไม่โอเวอร์เกินไป ไม่จ่ายในระดับแบบ สามสี่ แสน แต่บางทีอาจจะเริ่มที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ กลับไปที่เคสตัวอย่างครับ นักเตะคนหนึ่งค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์สัญญา ห้า ปี ค่าเหนื่อยอีกสักอ่ะ หนึ่งแสน ปอนด์ คิดง่ายๆ สามารถเอาไปลงในรายจ่ายเฉลี่ยตามสัญญาได้ก็คือ ห้า ปีครับ อันนี้แหละครับคือวิธีการที่ปรับกลยุทธ์ทำให้บัญชีนั้นมันสมดุลขึ้น ซึ่งถ้ามองในการรายงานของ The Athletic ก็จะเป็นการยืนยันได้ครับว่ามันได้ผลจริงๆครับ เพราะว่า The Athletic เนี่ยรายงานว่าตัวเลขที่ได้หลังหักลบค่าเสื่อมราคาสำหรับนักเตะขาเข้านะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ และตัวเลขดังกล่าวก็ลดลงอย่างรวดเร็วครับ ด้วยกำไรที่มาจากนักเตะที่ขายออกได้เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ล้านปอนด์ นั่นหมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าขายได้เท่าไหร่ ลงบัญชีเต็มจำนวนได้เลยครับ แต่ซื้อมาเท่าไหร่ แบ่งเฉลี่ยแต่ละปีตามสัญญา อย่างเช่น เชลซีขายไคฮาเวิร์ดไปให้อาร์เซนอล หกสิบ ล้านปอนด์ เชลซีเอาตัวเลข หกสิบ ล้านปอนด์นั่นนะครับ เอามาใส่ในบัญชีรายรับได้เต็มจำนวนทันทีครับ มันจึงหักลบลงกันอย่างรวดเร็วมากๆ ยิ่งถ้าเป็นกลุ่มนักเตะที่ไม่ได้ซื้อตัวเข้ามาในราคาแพงๆ อย่างเช่นเมสันเมาท์หรือรูเบนลอฟตัสชีกอย่างเงี้ยที่เป็นนักเตะปลุกปั้นขึ้นมาจากอะคาเดมี่ตัวเลขที่ได้มาคือกำไรล้วนๆเลยครับ เพราะเชลซีไม่ได้ทุ่มทุนซื้อมหาศาลแต่ปั้นกันขึ้นมาเอง มันจึงเป็นกลยุทธ์ปรับสมดุลบัญชีที่ต่อให้คุณซื้อนักเตะมากขนาดไหน แต่ถ้าขายออกได้เพียงพอ ไอ้ตัวเลขขาออกนั่นแหละครับ มันสามารถเอามาใส่ในบัญชีได้เต็มจำนวน แต่ รายจ่ายที่ซื้อนักเตะเนี่ยคุณสามารถแบ่งจ่ายเฉลี่ยได้ตามสัญญาที่เซ็นไว้กับนักเตะครับตัวเลขมันเลยลดระดับลงอย่างรวดเร็วครับนั่นคือการวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศครับซึ่งณเวลานี้เนี่ยมันอาจจะยังเร็วเกินไปครับที่เราจะทราบได้ว่าเชลซีเนี่ยมีการปรับความสมดุลของบัญชีลดลงมากน้อยขนาดไหนหรือยังเหลือตัวเลขขาดทุนอีกเท่าไหร่เพราะรายงานทางการเงินโดยรวมฉบับล่าสุดก็คือปี สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยออกมาครับอย่างไรก็ตามครับหนึ่งในการขยับตัวของทางสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่า ยูเอฟ่า ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีการปรับเปลี่ยนกฎเพื่อรองรับการกระทำของเชลซีครับโดยเฉพาะในเรื่องของการลงบัญชีรายจ่ายนั่นแหละครับที่เฉลี่ยตามสัญญาของตัวนักเตะใช่ไหมครับ ยูเอฟ่า ออกมาปรับเปลี่ยนกฎเลยครับให้ลดระยะเวลาการลงบัญชีรายจ่ายสำหรับนักเตะเหลือเพียงไม่เกินห้าปีครับแบบไม่ต้องคำนึงถึงระยะเวลาสัญญาเช่นในเคสของไกเซโดนี่ก็ได้ครับสดๆร้อนๆหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์ถ้าตามแผนเดิมที่ทางยูเอฟ่ายังไม่ได้เปลี่ยนกฎเชลซีสามารถเฉลี่ยลงรายจ่ายเนี่ยแปดปีได้เลยครับแต่ตอนนี้ถ้าอ้างอิงตามกฎของยูเอฟ่าเฉลี่ยได้เต็มที่คือห้าปีต่อให้ไกเซโดจะเซ็นสัญญากับเชลซีแปดปีก็ตามโดยกฎนี้เริ่มต้นในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับถ้ามองกลับมาที่กรณีนี้ครับปีนี้เชลซีไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าสโมสรไม่ได้ร่วมแข่งขันในศึกฟุตบอลถ้วยยุโรปจากผลงานของซีซั่นที่ผ่านมานั่นหมายความว่ายูเอฟ่าไม่มีสิทธิ์เข้ามาตรวจสอบบัญชีของเชลซีครับแต่ในกรณีของพรีเมียร์ลีกอันนี้อีกเรื่องหนึ่งครับเพราะเริ่มมีการพูดถึงครับเริ่มมีการตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเชลซีจ่ายในระดับแปดร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์จากสามตลาดแล้วยังไม่โดนเล่นงานจากกฎควบคุมทางการเงินซึ่งแต่ละประเทศกฎควบคุมทางการเงินแบบนี้นะครับจะแตกต่างในเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยโดยล่าสุดมีการเปิดเผยนะครับว่าทางพรีเมียร์ลีกก็เตรียมครับจะเรียกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือตัวแทนจากสโมสรสมาชิกทั้งยี่สิบทีมเนี่ยเข้ามาหารือครับเพื่อมีการเปลี่ยนแปลงกฎควบคุมทางการเงินตามรอยยูเอฟ่าแต่คาดว่าไอ้กฎใหม่เนี่ยนะฮะจะสามารถใช้งานได้ภายในซัมเมอร์หน้าครับก็คือฤดูกาลหน้าไซมอนจอร์แดนครับอดีตเจ้าของสโมสรของคริสตัลพาเลสนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าสุดท้ายแล้วหากเชลซีไม่สามารถหาเงินมาปรับสมดุลบัญชีได้ไม่ว่าจะเป็นการกลับไปเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือหาผู้สนับสนุนรายใหม่ที่กระเป๋าหนักๆหรืออะไรก็ตาม Financial Fair Play จะตามไปเคาะประตูคุณอย่างแน่นอนสิ่งที่ท็อดด์ โบลี่กระทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการเสี่ยงดวงว่าเชลซีจะโดนเล่นงานจากกฎควบคุมทางการเงินหรือเปล่าแล้วเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลายๆฝ่ายเริ่มตั้งข้อสงสัยในการใช้เงินของเชลซีว่าคุณจ่ายเงินแปดร้อยกว่าล้านปอนด์เนี่ยในการซื้อนักเตะโดยที่ไม่ละเมิดกฎเลยเหรอทำได้ยังไงเพราะฉะนั้นถ้านับจากตรงนี้ครับไซมอนจอร์แดนบอกว่าสิบแปดเดือนหลังจากนี้ถ้าเชลซียังมีพฤติกรรมในการใช้เงินเหมือนเดิมและไม่สามารถหารายได้เข้ามาเพิ่มเติมได้ทั้งเรื่องของการขายนักเตะเรื่องการกลับไปเล่นทั่วยุโรปหรือการหาสปอนเซอร์รายใหญ่ที่จ่ายหนักๆผมเชื่อว่าเชลซีจะไม่รอดจากเงื้อมือของ Financial Fair Play บทสรุปตรงนี้ครับถ้าเอารวบยอดก็คือสโมสรแห่งนี้มีกลยุทธ์ในการปรับงบดุลบัญชีครับซื้อเข้ามาเยอะก็จริงครับแปดร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์จากสามตลาดแต่นักเตะแต่ละคนนั้น ค่าเหนื่อยไม่ได้แพงมากคำว่าไม่ได้แพงมากมันอาจจะอยู่ที่ประมาณแสนแสนปลายๆซึ่งแต่ละคนที่ย้ายมานะครับถ้าเอาก่อนซัมเมอร์นี้สามารถเฉลี่ยรายจ่ายตามสัญญาของนักเตะคนนั้นได้เลยแต่หลังจากซัมเมอร์นี้ยูเอฟ่าออกกฎมาครับไม่ว่าจะเซ็นกี่ปีการลงรายจ่ายเฉลี่ยได้เต็มที่แค่ห้าปีเพียงแต่ว่าเชลซีก็ยังไม่ได้อยู่ในขอบข่ายตรงนั้นครับเพราะพวกเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปซึ่งก็ไม่ได้เข้าข่ายในการตรวจสอบของทางยูเอฟ่าส่วนพรีเมียร์ลีกกำลังหารือครับเจรจาจะมีการปรับเปลี่ยนในกฎควบคุมทางการเงินเช่นกันแต่อย่างเร็วที่สุดที่จะใช้งานได้ก็คือฤดูกาลหน้าครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครับราวๆหนึ่งปีเชลซียังมีเวลาในการปรับแต่งบัญชีสโมสรครับเพื่อให้ทันข้อบังคับทางการเงินใหม่หรือกฎใหม่จากทางพรีเมียร์ลีกนั่นแหละครับมันก็อย่างที่ไซมอนจอร์แดนบอกกันแล้วครับปรับปรุงบัญชีหารายได้เพิ่มเพราะว่าลงทุนก้อนใหญ่ไปแล้วหลังจากนี้ก็คือนั่นแหละครับจะมีผู้เล่นขาออกอีกไหมหรือผลงานซีซั่นนี้มันอาจจะเป็นตัวชี้วัดครับถ้าเชลซีกลับไปเล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปได้รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นแน่ๆเอาแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะครับหนึ่งแมตช์ใน matchday นะครับมีการประเมินการันตีรายได้อยู่ที่ สามถึงสี่ ล้านปอนด์หรือการเจรจาหาผู้สนับสนุนรายใหม่ครับหน้าอกเสื้อยังว่างอยู่เอาแบบจ่ายหนักๆกระเป๋าหนักๆเข้ามาเพื่อทำให้บัญชีนั้นมันสมดุลซึ่งนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเชลซีถึงกล้าใช้เงินมหาศาลในตลาดซื้อขายนักเตะโดยที่ไม่ได้หวั่นเกรงกฎควบคุมทางการเงินแต่ถ้ามองในอนาคตจริงๆนะครับไอ้กลยุทธ์ตรงนี้เนี่ยมันจะ work หรือเปล่ายังไม่มีใครตอบได้ครับการสะสมนักเตะดาวรุ่งเป็นส่วนใหญ่อายุการใช้งานระยะยาวๆก็ไม่สามารถการันตีได้ครับว่าเชลซีจะก้าวไปถึงความสำเร็จได้หรือกลับไปเล่นในฟุตบอลถ้วยยุโรปได้ซึ่งถ้าพูดกันให้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็คือผลงานในฤดูกาลนี้แหละครับจะเป็นตัวชี้วัดถ้าหลุดจากโควต้าฟุตบอลถ้วยยุโรปรายได้ของคุณก็จะมีช่องทางน้อยลงโอกาสที่จะโดนพรีเมียร์ลีกเล่นงานในกฎควบคุมทางการเงินก็เป็นไปได้ครับแต่อีกมุมนึงครับถ้าสมมุติว่าได้กลับไปเล่นถ้วยยุโรปไปถ้วยใหญ่เลยก็ได้ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาก็ต้องเตรียมการครับหารายได้เข้ามาเพิ่มเติมเพราะเมื่อถึงตรงนั้นแล้วยูเอฟ่าสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ต้องรอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ที่แน่นี่คือปีแห่งการทุ่มทุนมหาศาลเพื่อวัดดวงในอนาคตครับในยุคของท็อดด์ โบลี่และเบดัตเอ็กบาลีภายใต้การทีมของมาริโซโปเชติโน ซึ่งเหมือนเป็นทีมใหม่เลยครับที่เราไม่คุ้นหน้าคุ้นตาด้วยซ้ำอยู่ที่ผลงานครับจะเป็นตัวบ่งบอกและให้คำตอบทุกสิ่งอย่างครับ เอามาฝากแฟนๆเชลซีครับรวมถึงแฟนๆทีมอื่นด้วยนะครับเผื่อใคร ยังมีคำถามหรือข้อสงสัยต่างๆลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ เขียนไงบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับและถ้าชื่นชอบ คอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับก็อย่าลืมฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับแล้วก็มีช่องทางในการสนับสนุนโดยตรงนะครับ Super Thanks ครับเป็นการส่งกำลังใจให้กันและกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ